สวัสดีสบายดีพ่อแม่ FC ของเจบ่าวลาวทั้งสองฝั่งของบ่ว่าจะฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวสบายดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสบายดี FC น้องอุ๋งอิ๋งและ FC สาวน้อยลำเพลินโชว์ต้องมาฟังคลิปนี้แล้วจะเข้าใจ ตอนนี้ปัญหานี่หลังจากที่บอสโจได้โพสต์เพียงแต่โพสต์เดียว เกิดให้มีเรื่องดราม่าขึ้นมาเป็นร้อยแปดประการ ดราม่าแนวใดวะตี้ FC ทั้งสองฝ่าย กับพากันถล่มคอมเมนต์กัน บอกว่าเป็นเพราะผู้นั้นแหละเป็นย้อนผู้นี้แหละเปลี่ยนสคริปต์สะเคิบ ฝ่ายนี้ก็ไปโจมตีฝ่ายนั่นน่าจะเป็นนางอันนั้นแหละฝ่ายนั่นก็โจมตีใส่ฝั่งนี้น่าจะเป็นผู้นี่แหละ แนวนั่นแนวนี้ผู้บริหารเพิ่นบ่เอ่ยชื่อเพิ่นยังไว้หน้าอยู่เนาะแต่บางคนน่ะควรจะฮู้โตเองแล้ว ถ้าเป็นค่อยนี่ค่อยน่าจะอยู่บ่ได้แล้วค่อยน่าจะออกมา แก้ข่าวหรือออกมาแถลงข่าวแล้ว จะเฮ็ดให้คนเข้าใจผิดกันอ่าตูใส่ผู้นั้นทิ่มขี้ใส่ผู้นี้ไปต่างๆนานา แล้วเรื่องดราม่ามันจะบ่จบบ่สิ้น เจ้าเป็นเจ้าโต เจ้าเป็นผู้สร้างเรื่อง เจ้าควรจะออกมาได้แล้ว อันนี้ค่อยบ่ได้หมายถึงศิลปินเด้อ อาจจะเป็นคนใกล้ชิดหรืออาจจะเป็น FC คันถ้าว่าเป็น FC นะจะไปคอมเมนต์บอกให้เปลี่ยนนะค่อยคิดว่ามันจะบ่มีผลกระทบหยังต่อภายในวง ค่อยคิดว่า เรื่องบอสโจเว้า เรื่องคนเปลี่ยนเปลี่ยนอีหยังจักอย่างแหละค่อยบ่ฮู้แต่หลายคนคอมเมนต์มาบอกเจบ่าวลาวว่าเรื่องการเปลี่ยนสคริปต์ถ้าเรื่องการเปลี่ยนสคริปต์มันต้องเป็นคนในวงเท่านั้น มันจึงจะเสนอเปลี่ยนได้ มันจึงจะเปลี่ยนได้ ถ้าเป็น FC คนนอกก็ได้เพียงแต่ส่งคอมเมนต์มาเปลี่ยนเปลี่ยนฉะนั้นมันบ่กระเตื้องสำหรับผู้บริหารเลย แสดงว่ามันมีการเคลื่อนไหวกระเตื้องการเปลี่ยน แท้จริงมันต้องเป็นคนในวงเท่านั้น และคนในวงเป็นไผ มันเป็นไผ เนาะแล้วตอนนี้นะ FC ของ นักร้องคนหนึ่งพากันไปคอมเมนต์ด่าผู้บริหารนั้นว่าผู้บริหารหักหลังซังเบียงยังบ่พอ มาทิ่มความผิดโยนไปใส่ ครูปอ บาดนี้แบบว่าบ่มีผู้ที่ทิ่มความผิดเนี่ยทิ่มใส่หัวหน้าผู้บริหารก็ทิ่มใส่บ่ได้เด้ เนาะแต่ว่าเขาทิ่มใส่บ่ได้แต่เขาไป สุมหัวในกลุ่มเขาสุมหัวในกลุ่มเขาแล้วเขาพากันเว้าขวนผู้บริหารสาบซอกสาบแช่ง ว่ากลุ่มนี้ได้รับการปกป้องจากพระอินทร์พระพรหมแนวนั้นแนวนี้ถ้าไผ เว้าบ่ดีเว้าอันนั้นใส่จะได้รับผลตามหลัง แนวนั้นก็คือการสาปแช่งแนวเว้าบ่ดีใส่หัวหน้าเพราะหัวหน้าเป็นผู้โพสต์เองหัวหน้าเป็นผู้เว้าเอง และหัวหน้าก็บ่ได้เอิ้นเอ่ยชื่อศิลปินคนใดบ่ได้เว้าตำหนิเจาะจงใส่ผู้ใดแล้วก็เว้ากำกวมไปแต่พวกนี้น่ะน่าจะเฮ็ดผิดแท้และกินปูแล้วฮ้อนท้องถ้าพวกเจ้ามิดมิดไปพวกเฮาก็จะบ่ฮู้ว่ามันพวกเจ้าเฮ็ดพวกเจ้าเว้าดอกเรื่องการเฮ็ดให้วงสองเคว้งคว้างขนาดนี้หั่นน่ะ ซ้ำบ่นำ ปั๊บมาอีกบ่กี่เท่าใดวินาทีมีคนแคปเอาคอมเมนต์ขึ้นมาแล้วไปทิ่มความผิดใส่กับครูปอ <coughs> ข้อยกล้าเว้าเลยว่าบ่แม่นครูปอแน่นอน เป็นหยังข้อยจึงว่าบ่แม่นครูปอและก็บ่แม่นครูก้าสองคนนี้บ่แม่นแน่นอนความผิดครั้งนี้นะ เป็นหยังข้อยกล้าเว้าพวกเจ้ากลับไปอ่านคลิปของผู้บริหารเออ ไปอ่านเบิ่งเนื้อหาการโพสต์ของผู้บริหารการโพสต์ของบอสโจ เราจะเขียนชัดเจนว่าครูดีๆครูเก่งๆจ้างมาให้แล้วมีอยู่นี่แล้ว ได้รับความการันตีพออยู่จากวงหนึ่งมาเป็น เจ็ดแปด ปีแล้วได้รับการไว้เนื้อเชื่อใจและมีผลงานแล้ว บอสโจเขียนแล้วนี่ชัดเจนหมายความว่ามีผลงานแล้ว และพวกเจ้าโจมตีว่าทิ่มขี้ไปใส่ครูปอนั่นบ่แม่นความจริงแน่นอนครูปอนี่นะเป็นครูใหญ่เรื่องการเฮ็ดสคริปต์อยู่นี่แล้วครูปอครูก้าเป็นครูใหญ่อันดับหนึ่งของวงหนึ่งและก็วงสอง อยู่ในวงหนึ่งวงสองอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสองคนนี่ถ้าเป็นเรื่องแดนเซอร์ถ้าเป็นเรื่องการจัดสคริปต์ถ้าเป็นเรื่องท่าตอกท่าเต้นสองคนนี่คืออยู่เหนือกว่าหมู่แล้ว บอสโจเขียนชัดเจน ครูดีๆครูเก่งๆก็มีอยู่หันแล้ว หมายความว่าคนที่เปลี่ยนสคริปต์คนที่พยายามฝืนเปลี่ยนมันจะบ่เป็นครูปอและครูก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีอีกคนหนึ่งที่ระดับบ่ถึงแต่พยายามสู้ซีซุกยู่ผลักดัน มาบุก มาแซะเพื่อจะให้เปลี่ยนสคริปต์เปลี่ยนสคริปต์เพื่อจะให้เปลี่ยนแปลงแนวนั้นนี่เพื่อให้นักร้องตนเองได้ตามใจนักร้องตนเองเพื่อได้ตามใจตนเอง และพวกเจ้ายังสิมาฝืนผู้บริหารพูดชัดเจนว่าชัดเจนและพวกเจ้ายังมืดหูลับตายังมาแซะมากัดทิ่มขี้สิครูปอ พวกเจ้ามีตาอยู่บ่พวกเจ้ามีหูอยู่บ่พวกเจ้าฮู้อ่านหนังสืออยู่บ่ไปอ่านของคลิปของบอสเอ่ออ่านของโพสต์ของบอสโจมีสองโพสต์เขียนชัดเจนแล้วนะ ขนาดนะอุ๋งอิ๋งเป็นลูกพ่อโจนะเป็นลูกเจ้าของวงนะสิเปลี่ยนสคริปต์นำครูปอครูปอยังบ่กล้าเปลี่ยนให้แล้ว ยังต้องถามคำคิดเห็นของบอสโจมันจะมีไลน์กลุ่มโดยเฉพาะ ครูปอจะส่งปุ๊บหาบอสโจบอสโจจะตอบปั๊บให้เปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยน แต่ถ้ามือใดคันบอสโจอยู่หั่น แล้วครูปอก็ยังอยู่ในวงหั่นอยู่ต่อหน้ากัน ครูปอก็จะบอกอุ๋งอิ๋งไปขอพ่อเจ้าโลด ขอพ่อเธอสิ คันพ่อให้เปลี่ยนครูก็พร้อมเปลี่ยน ขนาดอุ๋งอิ๋งในอุ๋งอิ๋งมีอำนาจส่ำใดอยู่ในวงนั้นครูปอยังบ่กล้าจะตัดสินใจโดยลำพังแล้วภาษีภาษาอย่างอันวงสองอันมีไผในมีอำนาจเหนืออุ๋งอิ๋ง เหนือบอสโจ อยู่ในขั้นการตัดสินใจแล้วก็อามาเดียว ผู้จัดการมาเดียว แล้วก็ครูปอครูก้าสองคนนี้เป็นครูเอิ้นว่าครูต้องอยู่เหนือผู้อื่นอยู่แล้วครูน่ะ บ่มีไผจะมาสั่งครูปอครูเอ่อครูปอได้ดอก ถึงมาขอคันมาขอดีๆครูปอก็ต้องรายงานบอสโจอยู่แล้ว หรือว่ารายงานผู้จัดการมาเดียวอยู่แล้ว ผู้จัดการมาเดียวอยู่ในวงหั่นควบคุมวงหั่น เนาะ ต้องต้องโอ้ลมกันแล้ว อันนี้มันเป็นไปบ่ได้อยู่บ่อยู่แล้วครูปออยู่บ่อยู่สิไปเปลี่ยนให้เจ้าให้หยังเจ้าเป็นไผ เจ้ามีอภิสิทธิ์หยัง มันเป็นไปบ่ได้มันบ่แม่นครูปอนะพวกเจ้าบ่ต้องทิ่มขี้ให้ผู้อื่น พวกเจ้าเป็นผู้สร้างเรื่องพวกเจ้าเป็นผู้เฮ็ด แล้วเห็นว่าผู้บริหารบ่เอ่ยชื่อแล้วพวกเจ้าก็ทิ่มโทษใส่ผู้นั้นทิ่มโทษใส่ผู้นี้เพื่อหาดีเข้าตนเอง ข่อยเว้ามาแล้วข่อยก็สูนแหนะ ซ้ำบ่หนำนี่ยังว่าไปวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิไปยังผู้บริหารคันพวกเจ้าตำหนินี่ซ้ำกับพวกเจ้าตำหนิหัวหน้าวง ถ้าพวกเจ้าคิดว่าพวกเจ้าดี <coughs> และผู้บริหารบ่ดีเจ้าของวงบ่ดี ออกไปซะข่อยว่าออกไป โตศิลปินเขาบ่อยากออกอยู่แล้ว พอหับออกมาแล้วเขาพอใจในวงนี้แล้ว พวกเจ้า FC นะ พากันหยุดเฮ็ดหยุดแซะพากันเฮ็ดจังได๋ศิลปินคันศิลปินพวกเจ้าใจบ่เข้มแข็งหลงใหลไปนำพวกเจ้าเฮ็ดแน่มันก็สิตกงานติ แล้ววงใดจะฮับ ถ้าฮับไปแล้วมี FC มาโจมตีแล้วนี่ วงใดใครสิกล้าฮับ เว้าแล้วนี่มานี่ค่อยก็ให้เกียรติแล้วก็ อีดูสงสารผู้เป็นศิลปินหั่นยังอายุน้อย แต่กลับมี FC ลักษณะนั้นนี่ จากพวกเจ้าโจมตีไปโจมตีขั้นผู้บริหารเขาทนบ่ได้ เขาเคลียร์ออกเลยพวกเจ้าสิเฮ็ดแนวใดพวกเจ้าสิมีปัญญา สร้างตั้งวงให้เขาหาอยู่หากินบ่ค่อยถามดู ถ้าฮักเขาย่าสิเฮ็ดแนวนี้ เจ้าเป็นลูกน้องเขามาหากินนำเขายืมเวทีเขามาหากิน เขาเปิดโอกาสให้เจ้ามีบ่อนทำมาหากิน เจ้าก็ต้องทนติอันใดเจ้าเฮ็ดบ่ดีเขาก็ต้องเว้าเขาก็ต้องด่า เจ้าบ่แม่นหัวหน้าวง คันเจ้าเป็นหัวหน้าวงแล้วบอสโจเป็นลูกน้องบอสโจจะบ่กล้าด่าพวกเจ้าจะบ่กล้าตำหนิพวกเจ้าแท้ ค่อยขอฝากไว้ส่ำนี้ อย่าทิ่มขี้ให้ผู้อื่น พวกเจ้ากินปูฮ้อนท้อง คลิปนี้ไผมีคำคิดคำเห็นแนวใดส่งมาคอมเมนต์มาโอ้มาล้มกันเนาะ ถ้าไผมีข้อมูลข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับเขาจะโจมตีหัวหน้าวงโจมตีวงโจมตีศิลปิน อ่าฟังพวกเฮานี่ก็ส่งมาให้เจบ่าวลาวเนี่ยเจบ่าวลาวจะเอาไปเฮ็ดคลิปตอบโต้และปกป้อง สิทธิ์อันชอบธรรมของศิลปินของพวกเฮาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะสบายดี